จะทำอะไร
ซื้อดอกไม้ให้ยาย
อ่ะ
Oh, how old are you? The old lady?
93, 93 old.
Wow, 93.
เอา จะทำอะไร
ซื้อดอกไม้ให้ยาย
ซื้อลงมาให้ยาย
ดอกวันเกิดยาย
วันเกิดยายครบเท่าไหร่
ค่ะ 93
โอ้
เดือนที่ตายแล้ว
ถือว่าโอเคนะเนี่ย93ยังแข็งแรงเนี่ย ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งเอาเลือกเอาเอาแบบไหนก็เอาไป
อันนี้ไม่สวยไปแห้งละ
สงสัยต้องได้เอากล้วยไม้แล้วครับมีหลากสีเอาสีขาวก็ได้สีอะไรก็ได้ กล้วยไม้ต้นสีเหลืองนี่ก็สวยนะ
ฮะนี่เหรอ
เออ แกชอบสีอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เขียว
เอาไปมอบในร้านกาแฟอะไรก็ได้นี่ถือเข้าไป เนาะนี่ก็สวยดิ
ขาวสีเหลืองเนี่ย
สวยดี
แห้งจังเลย
สีเหลืองก็สวยไปอีกแบบนึง
สีเหลืองเหรอ
มันบริสุทธิ์ นี่แหละครับน้ำที่ยายชอบขวดเล็กๆยี่ห้อ Arrowhead เป็นยี่ห้อที่โอเคที่นี่ ก็จะซื้อไปฝากยายเพราะยายทานมาเยอะขวดเล็กๆครับกระจุงกระจิ๋ม เอาตกลงได้อะไรมา
ได้ดอกไม้กับขนมค่ะ
ดอกไม้
ไม่กี่อย่างเกือบ40 เหรียญ
โอ้กับขนม
กับขนมที่เขาชอบ
เราก็ได้น้ำมาให้ยายเอาไปหายายกัน เรากำลังเขียนการ์ดให้คุณยายครับ ครบรอบ 93 เป็นธรรมเนียม เราทำมาทุกปีครับทำด้วยความเต็มใจ นะเขียนไปเลย อวยพรให้แกอายุยืนๆยาวๆ
Stay healthy.
ปีหน้า 94
Stay healthy. Strong นะ
ถึงแล้วครับบ้านพักคนชรา ย้ายของเข้าย้ายของออกนี่แหละครับบ้านพักคนชรา ไม่ฟรีนะครับต้องจ่ายเงินเขามีเจ้าหน้าที่ดูแลเป็นอย่างดี เราก็จะมารับยายครับยายอยู่ข้างใน ที่ว่างพอดีเลยตรงนี้อ่ะยายอยู่ในซอยนี้แหละอยู่ข้างใน เดี๋ยวคุณนายก็จะไปรับ เทคหายายแล้วยายก็ออกมาประตูนี้เหมือนเดิมครับ ประตูเก่าแก่ที่เคยมารับกัน ไปแล้วครับ ลูกไปรับยายแล้ว ยายก็จะออกมาประตูนี้นะครับ ประตูนี้เข้าไม่ได้ครับออกมาได้ทางเดียวเพราะเขามีทางเข้าทางเดียว ทางโน้นครับนี่ก็เป็นรถของ ที่ บริษัทเขาที่จะพา ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ เป็นสองชั้นครับ เป็นอพาร์ตเมนต์สองชั้น ก็แพงกันเอามาแล้ว ดีใจใหญ่ ใส่เสื้อขาว ยายสวยเชียววันนี้93ยังแข็งแรงถือว่าโอเคครับ93 93มาแล้ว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  เราก็ทำมาหลายปีแล้วครับเราก็เรียกว่าคุณยายเนี่ยจริงๆก็นับถือเขาเป็นแม่ ชื่อแมรี่
Because I think you're so busy. You don't have time.
Hi Mary.
Hi. Oh,
Happy birthday.
hello.
<laughs> Hello. Happy birthday. It's a bit too late, but it's okay.
Thank you so much. <laughs>
<laughs>
No, one day.
You know,
No, it's okay. I had a great day.
good.
And
มาแล้วครับขย่องขย่งไปแล้วอ่ะตามพายายไป
oh,
<laughs> อ๋อเนี่ยก็ร้านนี้แหละครับเนี่ยร้านคาเฟ่โลล่าดูที่ข้างในจะเป็นยังไงอ่ะไปกันละสองตายาย
no, that's a lot.
Avocado and egg salad.
มาถึงร้านก็ประมาณนี้แหละครับ
No. Okay.
โอ้โห สั่งกันไป มีตอนแรกก็นึกว่าเป็นร้านนั่นคือเป็นร้านของวัยรุ่นครับ อือหือโน่นสั่งอยู่ทางโน้น
That's gonna be so good.
And water.
Good. Yeah.
เมนูก็ประมาณนี้แหละครับ มีแผ่นเดียว หน้าหลัง
If they want a choice of bread, white bread,
White bread.
white bread. Yeah.
You cheese white bread.
ประมาณนี้แหละครับกำลังสั่งของอยู่เอาเมนูมาเลยอ๋อก็มีไม่เยอะ ก็มีทางกระจุมกระจิ๋มโทรศัพท์อ๋อโทรศัพท์ก็สีพิงค์นะครับ พอเฮียแม่
One.
And this is extra ice.
Napkin
Oh, thank you.
Yeah.
ไปโต๊ะหมายเลข8ครับ
Thank you so much.
หมายเลขมาแล้ว
Tomorrow.
I see your hair. What you have, Mary? Grilled cheese.
Grilled cheese.
Grilled cheese.
It's with white cheddar,
White cheddar.
but it's yellow.
Yummy yummy yummy.
<laughs>
อันนี้ก็อีกอัน หนึ่งครับแบ่งกันสองคน
But yummy.
This one is a chip. Yeah.
Chip ครับ potato chip อ่ะจัดไป
You can take Mary.
cucumber เล็กครับ เล็กมาก ลูก cucumber
แล้วก็
Oh,
อะไรนะมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
got a pepper or
หั่นครึ่งหนึ่ง
a pepper?
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไอแซมมี่สักอย่างอ่ะ
ลองชิม สร้างก็จำไม่ได้
egg and แซมมี่
อ่า
เนี่ยอ่ะ
อ่ะ
Very good.
Yeah,
ใช่
look at the camera.
Happy birthday, happy birthday food อ่ะ
Happy birthday.
Oh, thank you.
Just simple ฮะ
อ่ะจะลองกันง่ายๆ เอาคุณนายลองกัดดูซิสักคำสิอร่อยไหม
จริงๆ กาแฟน่าจะมาเนาะ
เออรอกาแฟอยู่
Now, what did you get? What is that? The avocado and egg
Avocado and yeah,
and egg?
and egg.
อ๋อมีไข่อ๋อ
อืมง่ายๆ
Oh,
ง่ายๆน่าจะอร่อยอยู่แต่อันนั้นเปรี้ยว
oh, okay. That's different.
Just simple.
ลองกัดดูสิสักคำหนึ่งแซ่บ
อืม
โอเคอยู่ใช่ไหมอาหารฝรั่งอย่างเงี้ยสไตล์เนี้ย
Pink ครับ
ผิดกันหรือเปล่าได้คนละครับคุณนายได้ครับสี
Yeah.
ผมก็ pink เหมือนกันนิดนึง
ออกม่วงนะ
ม่วงใช่ไหม
ออกม่วง
เครื่องดื่ม คาปูชิโน่
I like latte with oat milk. I like oat milk.
Oh.
Yeah.
<laughs> ไปแล้วครับเจ้าหน้าที่ก็จากร้านไปละทานข้าวเสร็จก็ไปกันละอ่ะพายายไปแล้วพายายไปแล้วอ้าวระวังยายตกเด้อ
Thank you guys.
Thank you, thank you. ทางยายสังฆทานกันระวังเด้อ
No.
ไปแล้วครับพายายไปแล้วทานข้าวเสร็จก็ไปละ
Oh, I'm always cold.
ส่งยายหลานกลับบ้านแล้วครับกลับบ้านอ่ะจัดไป Every couple minutes you have to cut the speed.
Oh, yeah, that's not good. Yeah.
One second you gone already if the car in the front you brake. If he stop,
Oh, yeah.
accident happen all the time.
And these kids are addicted to their phones.
Yeah, it
ค่ะพอดีขนอะไรคะน่ะขนน้ำมาให้ยายค่ะยายเขากินน้ำขวดเล็ก
ลูกกับเป็นลูกหลานนะ
เนี่ยค่ะอพาร์ตเมนต์
This water is this the water?
You can just put it right here.
Okay, sure.
I can't believe how much you brought me.
No, it just
Oh my gosh. Oh my gosh.
can probably last for a couple of months.
Oh, yeah. <laughs> Probably
เอาอะไรให้ ยาย
6 months.
She got something for you.
This one the old one or the real one or
That's not real. No.
this one the real one.
<laughs> That's the real one.
Yeah, this is the real
Oh,
<laughs>
one.
it's beautiful.
The real one, yeah.
Oh, thank you so much.
แกบอกว่าอันนี้ปลอม อันนี้ของ จริง That's beautiful.
Oh, I love this.
Yeah.
It is beautiful.
And this one the card and
It's your favors.
Oh, too much.
Your favors.
Oh my gosh.
<laughs> Is it the real one? Okay.
I love that.
ยายอยู่คนเดียวครับเนี่ยสูงอายุอยู่คน
Beautiful.
เดียว
Oh my gosh.
The card here.
I can't believe it.
นี่ห้องนอนอยู่ทางโน้นห้องน้ำอยู่ทางโน้น
Thank you so much. All these oh, I have to read the card.
<laughs>
<laughs>
<laughs> อ้าว
Don't cry, don't cry.
โอเค
I know.
เลยค่ะ
<laughs> My house is a mess.
Look good.
Oh, that's so nice.
ยายชอบอ่านข่าว
I know you like to read the card.
I read that there.
Yeah.
<laughs> Oh, oh my gosh. I love that you do both of it. Thank you.
อ่ะกอดกันหน่อย
Happy birthday. Oh, I love you. <laughs> I love you both so much. <laughs> That is so good, wonderful. It's only plastic.
Only plastic in the middle.
I don't know. Can you do it just, yeah. Oh, yeah. Perfect.
A little bit more.
Is that right?
Yeah.
Okay, one more thing.
Okay, no problem.
<laughs>
นี่ห้องนอนครับมาดูห้องนอนยายอ๋อ
อ๋อ
I don't know if you can do this one.
Let's see, what is it?
I want to put it in the corner.
Corner here?
Yeah,
Oh,
turn it this way.
sure, no problem.
You can do that?
Yep. Perfect.
Because it doesn't look good that way. Oh, perfect.
That's like that.
Yep, just like that.
Looking good now.
Thank you.
You can sleep really well. ห้องยายก็เป็นแบบนี้นะสะอาดสะอาดดูเสื้อผ้าเป็นระเบียบครับคุณนาย
เออ อ๋อ
I took the doors off the closet.
Oh, that's easy. บ้านคนแก่
อ๋อ
It's too hard to get in there.
Yeah, easy. อ้าว
เนี่ย
ถ่ายวิดีโอมาเยี่ยมยายครับ
อ่า
ฉลองวันเกิดยาย
I
93 ก็ถือว่าโอเค
can't see you.
93 year old.
Yeah, that's good.
How old are you? The old lady?
93, 93
Wow,
เรา
old.
93.
เรียกว่า old lady แต่ว่าเราก็ ไม่ถือสา
Oh my gosh,
<laughs> ใช่เขาไม่ถือเขา
ครับ
it's almost 100.
ชอบ
แข็งแรงแข็งแรงอ่ะ
I hope I can celebrate you 100, okay?
No.
วันเดียว
แกบอก no.
No, bite
ฉลอง 100
<laughs>
your tongue.
ปีต้องฉลอง100 ปี
โอเค
มาเรื่อยๆครับให้กำลังใจคนแก่
เออ
นะครับบรรยากาศทั่วไปของห้องครับมีห้องแต่ละคนก็ยาวไปมันก็มีชื่อด้วยครับเนี่ยมีชื่อแต่ละคนก็มีชื่อนะครับข้างในมันเป็นสระว่ายน้ำครับที่ออกกำลังกายน่าอยู่ครับร่มรื่น ครับ
Oh, he went that way.
ไปละ
I'll take it, yeah, thank you.
I will take a picture for you.
She always said, oh, good, send me some pictures, thank you. And I'll send you.
See you, Mary. See you, see you. Bye bye.
Thank you, I love the lunch.
Bye. ไปละมีชื่ออยู่เราก็จะออกทางนี้นะครับ กลับบ้านกัน
อ้าว เสร็จภารกิจแล้วค่ะกลับมาอยู่ในรถแล้ว
เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วสบายใจนะ
ภารกิจอะไร
ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาเป็นบอกบุญภารกิจเลี้ยงอาหารกลางวันยายเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังจริง
ยายฝรั่งค่ะวันเกิด 93 ปีค่ะ เขาเกิดเมื่อวานนี้
ๆเกิดเมื่อวานก็เลย
แต่ว่าเขา busy
เราก็เลยนัด
แล้วคุณณัฐพงษ์ทำงานด้วย ก็เลยนัดฉลองวันนี้
ก็เป็นธรรมเนียมที่เราทำมาเนาะ
ทุกปี
ทุกปีซื้อของให้ซื้อน้ำให้ซื้อนู่นนี่
อ่า
ก็ยายดีใจทุกครั้งเหมือนทุกครั้งแหละ
อืม
ก็เขาถือว่าเราเป็นครอบครัวคนหนึ่งเขา
เขาบอกไทย family
แต่เขาเรียกไทย family ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่าไทย family
แล้วก็ ปลื้มปิติมีความ
ก็อิ่มใจอิ่มใจอิ่มใจ
แบบอิ่มใจอิ่มใจคิดคำนี้เลยอิ่มใจที่ได้มาทำเพราะว่าเราก็ปีละครั้ง
อืม อืม
แต่ปกติเราก็พาไปโน่นไปนี่แต่วันสำคัญพิเศษ
ใช่ก็เทศกาลไงพวกคริสต์มาส
คิดดูสิเขาอยู่ตัวคนเดียวแม่
อืม
มีเราที่มาฉลองวันเกิดให้เขา
ใช่ แต่เมื่อวานนี้เขาที่เขาอยู่เนี่ย
แต่
senior เนี่ยเขาก็จัดกันนั่นแหละ ของบรรดาคนแก่ อืม
เขาจัดให้แต่ก็เราก็มาเสริมอีกทีนึง
อืม อ่า
ก็ happy ก็ไม่ได้ทานอะไรก็มากไม่แฟนซีเราทานอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ
เออ
ยายแกทานแบบเด็ก
เออของไอ้ meal
เหมือนนกจิบจิบจิบ
เออ kid meal <laughs> ใช่
<coughs> คิดเมียวเขาไม่ทานเยอะ แล้วก็ไม่ได้ออกไปทานเพื่อหวังจะทานข้าวกันหรูหราทำพอเป็นพิธีแล้วให้สบายใจมีความสุขทั้งสองฝ่าย
อืม อืม
โอเคครับเก็บภาพมาฝากบรรยากาศ
เดี๋ยวก็ เอาบุญมาฝาก
เอาบุญมาฝากบรรยากาศ
ทุกคน อืม
ทำบุญกับคนแก่เมืองนอก
อืมโอเคค่ะ
เจอ
เจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับผม บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย